สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บจิ๊บนะคะ เย่สวัสดี ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนในการทำWindows 10 นะคะ ติดตั้ง Windows 10 นะคะ ก็วันนี้จะส่งงานของอาจารย์สรยานะคะ เราก็ไปดูวิธีการทำเลยดีกว่านะคะ ดิฉันนางสาว Thuchanan Petkawkiew เลขที่ 9 ค่ะ อยู่คพ101 นะคะ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำ Windows 10 แล้วก็ความจุ 32 GB กันเลยดีกว่าค่ะ ใช่ วันนี้เราจะลงกับแบบ 32 GB ก่อนอื่นขอแชร์หน้าจอก่อน ตึ๊ดก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปที่โปรแกรมนี้ก่อนค่ะ Oracle เนี่ยค่ะ อยากเห็นว่าตรงนี้มันขึ้นไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ Oracle Virtual Box นะคะ ดิฉันขออนุญาตเปิดไว้สักนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น กลัวไม่ขึ้นเลยนะคะ Oracle Virtual Box นะคะ เข้าไปตรงนี้ค่ะ <coughs> ต่อไปนะคะ แล้วก็กดที่นี่ค่ะ New นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยค่ะ อย่างเช่น Windows 10 อย่างนี้นะคะ อันนี้ของจิ๊บนะคะ Windows 10 แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ Type ก็คือประเภทของ Windows นะคะ แล้วก็เวอร์ชันก็เราจะลงกันแบบ 32 จิกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากของจิ๊บเนี่ยWindows ของจิ๊บเนี่ยมันเป็นแบบ 32 แบบไอ้นี่ค่ะเนี่ยค่ะ ไปดูได้ property แล้วดูตรงนี้นะคะ กดคลิกขวาที่ Google เอ้ย กดคลิกขวาที่คอมพิวMy Com นะคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า 32 บิตนะคะ คลิกขวา property แล้วก็จะขึ้น 32 บิตนะคะ ความจุของมัน แล้วก็แรม2กิก ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ไม่พอก็ขอประทานอภัยมาที่นี้นะคะ กด next ค่ะ อันนี้คิดว่า memory size RAM เหรอ แป๊บนึงนะ ขอดูแรมอีกทีสิ เท่าไหร่นะ ขอดูแรมอีกทีสิ เท่าไหร่นะ มันเท่าไหร่นะ จะพอไหมเนี่ย <coughs> MB พอแหละ ขอโทษนะคะ ตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาตลอดเลย IM นะคะ ก็กด Next ค่ะ แล้วก็กด Create ค่ะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วก็กด อะไรเดียว อันนี้แล้วกัน 32 นะคะ แล้วก็ Create ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกไปตรงนี้ค่ะ Windows 10 ตึ๊ดๆ หรือกด Start ตรงนี้ก็ได้ ให้เห็นชัดๆเลยดีกว่า ทำไมเราไม่ให้เห็นชัดๆเลย ตอนนี้เป็นเวลา 01:45 แล้วนะคะ ถ้าอาจารย์สรยาดูอยู่ก็อยากจะให้รู้นะคะว่าหนูตั้งใจทำงานจริงๆ <laughs> ไม่ตัดต่อนะคะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ สดคือสดค่ะ เราจะไม่ใส่เสียงเพลงอะไรทั้งสิ้น หรืออาจจะใส่ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าแค่จะอัปโหลดก็ยากลำบากแล้ว โอ้ my god โปรแกรมสุดรวน แค่จะกดช้าขนาดนี้เลยเนี่ย ช้ามาก อะไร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 อะ อะไรอะ อันนี้คืออะไร ได้เลือกละ อ๋ออยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เราต้องไปเลือกนะคะ ว่าเราจะเอาเก็บไว้ในไดรฟ์ไหน กดเข้าไปตรงแฟ้มสีเหลืองนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ขออนุญาตดูตรงนี้หน่อย ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง ก็กดไปที่ไดรฟ์ C เอ๊ะ ไม่ใช่ไดรฟ์ C เลือกที่อยู่ไฟล์ของจิ๊บอยู่ที่เดสก์ท็อปเลยอะ เนี่ยเลย Windows 10 เราเลือกตรงนี้ Start จ้ะ เมื่อกี้ก็ตกใจว่ามันเป็นอะไรวะ งงเลยอ่านมาแล้ว <coughs> ในขณะนี้เราก็จะทำ Hangout ตรงนี้ไปด้วย เพื่อให้เห็น เล็กๆพอดีกว่า ก็คือ อันนี้มันก็กำลังจะโหลดอยู่นะคะ เราก็อย่าไปยุ่งมันนะคะ ตอนที่เราจะไม่ได้นี่ เป็นน้องค่ะช่วยด้วย เมาส์ค้างมากๆเลย อย่าได้หวังเปิดจอใหญ่เลย ขนาดเมาส์ยังค้างเลย เราจะเหลืออะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ งง คืออะไรอ่ะ มันขึ้นหน้าจอดำอะค่ะ รอเหรอ ขึ้นหน้าจอดำอะทำไม ให้รอหรือเปล่า ใช่เหรอ มันบอก error นะ ปิดแล้วเปิดใหม่ดีไหมคะ เอาใหม่ สตาร์ทใหม่เลย ขอโทษด้วยค่ะที่ไม่สบาย คือมันค่อนข้างจะช้าสุดๆเลยนะคะ ได้เรื่องอะช้าได้เรื่อง เราต้องรอค่ะคำตอบเดียวเลยคือเราต้องรอ การลงวิชคิดว่าหน้าจอดำอาจจะเป็นให้รอหรือเปล่า หนูว่าให้รอแหละฉันคิดว่าให้รอมาแล้ว yeah เราก็ติดตั้งภาษาไทยนะคะ จิ๊บขออนุญาตดูดิว่ามันขึ้นไหม Hangout on Air ขึ้นอยู่ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไทยแลนด์จ้ะ เสร็จแล้วรูปแบบเวลาสกุลเงินก็เป็นไทยนะจ๊ะ อันนี้เขาคงเลือกก็เป็นวิธีก็ไทยนะจ๊ะ คือถ้าเราเซตค่าตั้งแต่ที่เราโหลดไอ iOS ของ Windows มาเนี่ยนะคะ ถ้าเซตค่าว่า Thailand แบบการป้อนการใส่ค่าอะไรพวกนี้เป็นไทยอย่างเงี้ยมันจะเป็นไทยให้ แต่ถ้าเป็น English ก็จะเป็น English ตลอดเลย ต่อไปนะคะ เรากดถัดไป ติดตั้งเดี๋ยวนี้ เนี่ย โปรแกรมกำลังติดตั้งกำลังเริ่มทำงานนะคะ ตอนต่อไปนี้ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนรอค่ะ จะไม่มีอะไรเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูหน้าของผู้ที่ทำโปรแกรมชมหน้าเฮ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ อันนี้คือมันบอกว่าหมายเลขนะคะ เราไม่มีหมายเลข แล้วก็ไม่มีหมายเลข ฉันไม่มีหมายเลขนะคะ เราเอาแบบไหนอะแบบโปรหรือแบบโฮมแบบอะไรดี แบบโปรแล้วกันนะ <coughs> ขออภัยขอประทานอภัยค่ะ ไม่สบายนะจ๊ะ อันนี้ฉันยอมรับเงื่อนไข ถัดไปค่ะ ก็ปรับปรุงติดตั้ง นี่ แล้วก็ปิด ติดตั้งเดี๋ยวนี้ อันนี้คือกำลังเริ่มทำงานจริงๆนะจ๊ะ ฮะ เอ้าทำไมอ่ะ เมื่อกี้กดไปแล้วสองรอบอะทำไมอะ เอ๊ะ นี่งงแล้วเนี่ยเลยเริ่มงงตัวเองแล้วนะ ทำไมมันให้ยอมกดเราสองรอบอ่ะ เดี๋ยวอันนี้อ่ะ อันนี้ขอโทษค่ะ เนื้อที่ที่ยังไม่ได้จัดสรรของไดนะคะ นี่อันนี้ ไป กดอันที่นะคะ ขอโทษทีค่ะ กดเพลินไปหน่อย อันนี้เราก็คือกำลังคัดลอกแฟ้มเอกสาร Windows 0% อยู่เลย รอไปค่ะ จนกว่ามันจะ 100% นะคะ ในระหว่างนี้เราก็มาเปิดเพนแดงเปิดเพนแดน เปิดเพนแดนกันดีกว่านะ
Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I'll never see them again. No, I moved to the city and I broke down crying. 4 years, no,
เนี่ยค่ะ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ installing video นะคะ เนื่องจากเมื่อกี้นะคะ คือจิปประมาณว่า stream มีปัญหานะคะ ก็เลยใช้มือถือถ่ายแทนนะคะ แล้วก็มาใช้วิธีตัดต่อวิดีโอแทน เพราะว่านี่ก็เป็นเวลา ตี 3แล้วนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวมันก็จะรันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรา skip ไปดูตอนต่อไปเลยนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราอัดหน้าจอไว้แล้ว กว่าจะได้ก็ยาวนานมากค่ะ เราไปดูตอนต่อไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะติ๊กถูกทุกอันนะคะ copying Windows file getting file อะไรเงี้ย install file นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าหน้าจอต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบอักษรวิ่งอย่างเงี้ยนะคะ วิ่ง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  เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มานะคะ เรากดไปที่ use express setting นะคะ Just a moment ค่ะ ก็คือรอนะคะ เรา skip ไปเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ก็มีคำถามมาแล้วนะคะ Who own this PC นะคะ ก็เราต้องตอบว่า next นะคะ Choose how you connect นะคะ ก็คือเราเลือกไปที่อะไรดี เลือกไปที่ direction นะคะ directory แล้วก็กด next ค่ะ อันนี้คือเราใส่พวก account school password อะไรเงี้ย คืออยากจะตั้งหรือไม่ตั้งก็แล้วแต่นะคะ ก็คือขึ้นอยู่ส่วนตัวเลย <coughs> อันนี้คือกลับไปแล้วไปตั้งใหม่ I O it นะคะ อันนี้ใส่ชื่อเราลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ use นะคะ รอค่ะ นี่ hello มาแล้ว มาแล้วนะคะ นี่ Windows stay up to the date ก็คือถ้าไม่มีปัญหาก็คือจะสตรีมให้ดูแต่เพิ่นว่าอันนี้ไม่ได้นะคะ Let's start yeah มาแล้ว Windows 10 นะจ๊ะ ในรูปแบบของ นี่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขั้นตอนการลง Windows 10 นะคะ ก็ดิฉันก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอให้เป็นสาระการเรียนรู้ที่ดี แล้วก็ได้ใช้ให้แก่รุ่นน้องอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ